เชื่อไหมคะ บางครั้งเนี่ยความทุกข์หรือความสุขก็เข้ามาในชีวิตของเราแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน จริงๆแล้วในช่วงแรกๆของชีวิตหมอว่าหมอเป็นคนที่มีชีวิตที่ค่อนข้างราบเรียบนะคะ แล้วก็มีความสุข จบมาเป็นแพทย์แล้วเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะค่ะคืออยากจะเป็นคนที่มีเงิน มีอิสรภาพทางการเงิน นี่คือเหตุผลที่หมอก้าวเข้ามาทำธุรกิจแรกของชีวิต และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือ ก็เงินทองก็ไหลมาเทมาเยอะจริงๆนะคะ เยอะซะจนกระทั่งคิดว่าในชีวิตของคนอย่างเราเนี่ยไม่มีโอกาสจับต้องเงินขนาดนี้ได้เลย หมอคิดว่าเงินสร้างความสุขมากมาย ไม่มีขีดจำกัดให้กับชีวิตในช่วงนั้น แต่เมื่อความทุกข์มาเยือนจริงๆนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ความทุกข์จากการหย่าร้าง ความทุกข์จากการที่เราไม่สามารถจะอยู่ในบริษัทที่เราเคยสร้างมากับมือได้เนี่ย ตอนนั้นจะต้องถือว่าเป็นจุดที่ตกต่ำในชีวิตมากที่สุดจริงๆนะคะ มากซะจนกระทั่งเคยบอกใครๆว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่หมอก็มีความรักค่ะ มีความรักต่อพ่อแม่พี่น้อง ความรักต่อลูกนะคะ ช่วงที่สับสนในชีวิตมากที่สุดนั้นเนี่ย หมอจำได้ว่าคุณน้าเคยชวนหมอไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ คุณน้าชวนไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รูปปั้นของท่านอยู่ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม เราได้ทราบว่าโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของพระราชวังจันทร์ค่ะ ราชวังจันทร์เนี่ยเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระสุพรรณกัลยาและพระเอกาทศรส ท่านประสูติที่นั่นแล้วก็เติบโตอยู่ที่นั่น น้าหวีบอกว่าให้ไหว้พระนเรศวร แล้วท่านก็เปรยขึ้นมาว่าแปลกนะ คนไทยเนี่ยรู้จักแต่พระนเรศวร แต่ไม่ค่อยรู้จักพระสุพรรณกัลยากันหรอก ความจริงเนี่ยท่านช่วยบ้านเมืองเยอะเหมือนกันนะ แต่ท่านอยู่ข้างหลังนะคะ หมอก็บอกน้าหวีว่าจริงๆรู้จักนะคะ เพราะว่าตอนที่เรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ย คุณครูเคยเล่าให้ฟัง คุณครูเคยเล่าว่าพระสุพรรณกัลยาเนี่ยท่านถูกส่งไปเป็นองค์ประกัน ท่านเป็นพระพี่นางของสมเด็จพระนเรศวร ท่านถูกส่งไปเป็นองค์ประกัน ไปเป็นพระสนมของพระเจ้าบุเรงนอง คราวที่เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะคะ หมอคิดว่าท่านเสด็จไปตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปี ท่านคงมีความรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงมหาศาลเลย ท่านไปเป็นพระสนมของพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยก็มีพระธิดาด้วยกันพระองค์หนึ่ง แต่หมอคิดว่า สิบเอ็ด ปีแรกในช่วงพระชนมายุที่อยู่กับพระเจ้าบุเรงนองเนี่ย พระสุพรรณกัลยาคงจะมีความสุขพอประมาณนะคะ เพราะว่าพระเจ้าบุเรงนองรักท่านและก็เมตตาต่อท่านในฐานะพระสนมและพระชายาค่ะ แต่ทันทีที่พระเจ้าบุเรงนองท่านสิ้นพระชน พระเจ้านันทบุเรงซึ่งเป็นลูกเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นมาเสวยราชแทน สิ่งที่เรารู้กันในประวัติศาสตร์คือพระเจ้านันทบุเรงไม่ชอบสมเด็จพระนเรศวร แล้วก็มีความเครียดแค้นด้วย เรียกว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยมีอายุไล่เลี่ยกับพระมหาอุปราชา พระโอรสของท่านเอง ลองนึกภาพนะคะว่าลูกชายอายุใกล้เคียงกัน แต่สมเด็จพระนเรศวรของเราเนี่ยเก่งมาก เก่งแล้วก็ฉลาดเฉลียวกว่าเด็กในวัยเดียวกันเป็นอย่างมาก แต่เมื่อสมเด็จพระนเรศวรเจริญพระชนมพรรษาโตขึ้นนะคะ ท่านก็ขอกราบบังคมทูลลากลับไปดูแลกรุงศรีอยุธยา ในฐานะประเทศราช แต่ในใจพระองค์เองเนี่ยท่านรู้แล้วว่าท่านไม่อยากเป็นเฉลยอีกต่อไป ท่านอยากให้คนไทยเนี่ยได้ประเทศของเรากลับคืนมา อยากให้คนไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเชื่อนะคะว่าสมเด็จพระนเรศวรต้องคุยกันกับพระสุพรรณกัลยาทีเดียวเลยว่าจะเสด็จหนีกลับไปด้วยกันไหม ในเมื่อในช่วงพระชนมายุที่อยู่กับพระเจ้านันทบุเรง พระสุพรรณกัลยาหาความสุขไม่ได้เลยนะคะ พวกเราลองคิดดูนะคะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมาเป็นเจ้าฟ้า อยากได้อะไรก็ได้ มีทุกอย่างสมดังที่ความปรารถนา แต่วันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนสายฟ้าฟาด ท่านต้องไปเป็นองค์ประกัน ชีวิต สิบเอ็ด ปีแรกก็ยังพอค่อยยังชั่ว แต่ทันทีที่มาอยู่กับพระเจ้านันทบุเรงนั้นเนี่ย หมอเชื่อว่าชีวิตของท่านพลิกจากฟ้ากลับมาเป็นดิน จากความสุขมาเป็นความทุกข์ทรมาน ต้องอยู่กับพระสวามีที่ไม่รักท่านเลย แล้วก็อาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ท่านต้องเสียพระทัยตลอดเวลา น้องชายชวนกลับ ท่านไม่กลับนะคะ ท่านพูดกันในท้องพระโรงใหญ่ๆอะค่ะว่าท่านไม่กลับเพราะว่าเป็นห่วงสามีและลูก สมเด็จพระนเรศวรก็พูดในท้องพระโรงใหญ่ๆให้ใครๆได้ยินเหมือนกันว่าไม่ไปก็อย่าไป แสดงว่ารักสามีรักลูกมากกว่าประเทศ ประโยคนี้ถูกจารึกในพงศาวดารและเป็นประโยคที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเข้าใจท่านผิดหมดเลย ว่าท่านไม่รักชาติ แต่ความจริงไม่ใช่ หมออยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยใช้เวลาหลายปีมากเลยนะคะ กลับไปตั้งแต่อายุน้อย อายุยี่สิบเศษๆกลับไปไม่มีอาวุธ ไม่มีทหารมากมายอะไร เขาให้ไปดูแลประเทศที่เป็นเมืองขึ้น ใครเขาจะให้เอาอาวุธไปมากมาย ใครเขาจะให้เอาทหารไปมากมาย แต่ท่านกลับไปเนี่ยไปฝึกชาวไร่ชาวนาที่เป็นคนไทยเนี่ยให้หัดรบ เอาเหล็กมาตีเป็นดาบ แอบซ่องสุมไพร่พล เก้าปีถึงสิบปีตรงนั้น พม่าไม่ระแคะระคายเลยนะคะ พวกเราลองคิดสิคะว่าทำไมพม่าถึงไม่ระแคะระคายเลย หมอเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งทำให้พระเจ้านันทบุเรงตายใจจริงๆว่าประเทศไทยไม่มีวันกล้าหือ สมเด็จพระนเรศวรไม่มีวันกล้าทำอะไรที่ที่ท่านกลัว เพราะอะไร เพราะสมเด็จพระนเรศวรรักพี่สาวรักพระพี่นางคนนี้สุดหัวใจ รู้ดีว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น หรือเกิดแข็งเมืองขึ้น พระสุพรรณกัลยาต้องถูกประหารอย่างแน่นอน สมเด็จพระนเรศวรหลั่งน้ำทักษิโณทกประกาศอิสรภาพเนี่ยนะคะขณะที่ท่านมีอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ เกือบสิบปีตั้งแต่ที่ท่านเดินทางออกจากพม่าเกือบสิบปีที่พระสุพรรณกัลยามีชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน คอยส่งข่าวสารให้คอยส่งความคืบหน้าให้แสดงพระองค์เป็นคนที่อยู่เคียงข้างพม่าตลอดเวลาเพื่อให้พระเจ้านันทบุเรงตายพระทัยแต่ขณะเดียวกันการกอบกู้เอกราชได้ถูกเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่ จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อสมเด็จพระนเรศวรท่านพร้อมจริงๆท่านหลั่งน้ำทักษิโณทกข่าวนี้มาถึงพม่าอย่างแน่นอนนะคะพระเจ้านันทบุเรงกริ้วมากโกรธมากส่งลูกชายคือพระมหาอุปราชามาสู้มารบมาปราบนะคะและแล้วอย่างที่เราเคยรู้กันก็คือว่าสมเด็จพระนเรศวรมีทหารน้อยกว่าแต่กำลังใจเยอะกว่ามากมีทหารน้อยกว่าถึงสิบเท่านะคะแต่ท่านท้าสมเด็จพระมหาอุปราชาว่าในฐานะเลือดกษัตริย์ด้วยกันเรามาสู้กันตัวต่อตัวไหมให้ทหารไม่ต้องมาเสียชีวิตไม่ต้องเสียไพร่พลมากมายเรามาสู้กันสองคนเรามาทำยุทธหัตถีพระมหาอุปราชาเป็นลูกกษัตริย์ท่านก็รับคำท้าและอย่างที่ว่าก็คือว่าท่านสิ้นพระชนเพราะว่าท่านแพ้ยุทธหัตถีถูกสมเด็จพระนเรศวรประหารด้วยพระแสงของงามอย่างที่เรารู้ ทุกท่านทราบไหมคะว่าม้าเร็วเนี่ยใช้เวลาเจ็ดวันเจ็ดวันในการกราบบังคมทูลพระเจ้านันทบุเรงว่าลูกชายของท่านถูกสมเด็จพระนเรศวรฆ่าพวกเราลองทายสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นความโกรธอย่างมหาศาลเกิดขึ้นและความโกรธนั้นไม่ไปลงที่ใครเลยนอกจากผู้หญิงคนหนึ่งที่สมเด็จพระนเรศวรรักดังดวงใจคือพระสมเด็จพระพี่นางของพระองค์เองพระสุพรรณกัลยาถูกประหาร ถูกแทงด้วย พระแสงดาบจากพระสวามีพระโอรสและพระธิดาก็ถูกประหารด้วยเช่นเดียวกัน ตอนที่หมอกราบสมเด็จพระนเรศวรหมอคิดว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินถึงใจเด็ดขนาดนี้ชีวิตที่ทุกข์ทรมานเป็นสิบสิบปีถามว่าถ้าเป็นเราหรือเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราจะคิดอย่างไรเราอาจจะรู้สึกว่าเราฆ่าตัวตายดีกว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราหนีตามสมเด็จพระนเรศวรไปตายเอาดาบหน้าก็ได้ แต่ท่านไม่ได้ไปนะคะท่านอยู่เพื่อที่จะช่วยน้องช่วยประเทศคอยส่งข่าวสารคอยส่งข้อมูลมิเช่นนั้นเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรจะกระทำการกอบกู้อิสรภาพในเวลาแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะหมอคิดว่าในพระทัยท่านท่านคิดแล้วว่ากับชีวิตที่เหลือท่านไม่ได้ทำเพื่อใครเลยท่านไม่ได้ทำเพื่อพระองค์เอง ท่านเสียสละพระชนชีพของพระองค์เองของลูกเพื่อประเทศไทยเพื่อให้ไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะด้วยความทุกข์ทรมานที่ท่านรอมาถึงยี่สิบปีค่ะ ในความรู้สึกนะคะอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าพอคิดถึงเรื่องของพระสุพรรณกัลยาและปากตัวเองเนี่ยก็เล่าให้น้าฟังว่าเคยฟังคุณครูสอนว่าอย่างไรเนี่ยหมอรู้สึกมีกำลังใจมากเลยนะคะกำลังใจเนี่ยมันไหลมาเหมือนน้ำอ่ะเหมือนน้ำที่เข้ามาสู่หัวใจอะนะคะหมอกราบสมเด็จพระนเรศวรนะคะแล้วก็บอกว่าหมอได้กำลังใจจากพระสุพรรณกัลยาได้กำลังใจจากสมเด็จพระนเรศวรมากหมอจะไม่เสียใจอีกละหมอจะไม่หมดกำลังใจอีกละแล้วหมอก็กราบท่านหมอบอกท่านว่าหมออยากจะทำรูปปั้นถวายพระสุพรรณกัลยาเพราะไม่เคยมีพระรูปหรือรูปปั้นของพระสุพรรณกัลยามาก่อนเลยหมออยากให้คนไทยรู้จักท่านหมออยากให้คนไทยทราบว่าแท้ที่จริงท่านคือวีรสตรีที่อยู่เบื้องหลังการกอบกู้อิสรภาพของประเทศไทยค่ะหลังจากที่หมอกราบท่านแล้วเนี่ยหมอก็กลับไปรอขึ้นเครื่องบินนะคะที่บ้านของคุณน้าแล้วหมอก็เผลอหลับไปค่ะเพราะว่าไม่สบายค่ะตอนที่หลับไปเนี่ยก็ฝันต้องพูดว่าไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์อะไรเลยนะคะไม่ใช่นิมิตหมอไม่ได้มี sixth sense อะไรเลยนะคะหมอฝันค่ะหมอฝันเห็นพระรูปของพระสุพรรณกัลยาเป็นรูปปั้นทองสำริดสีดำนะคะผมสั้นเกรียนนะคะและใส่ชุดไทยค่ะนะคะตื่นขึ้นมาเนี่ยหมอก็สเก็ตภาพเอาไว้เพราะหมอเป็นคนชอบวาดรูปค่ะสเก็ตเร็วๆเลยนะคะแล้วก็บอกกับคุณน้าว่าน้าหวีต้อยว่ามีคนปั้นถวายท่านแล้วล่ะเพราะว่าต้อยฝันเห็นรูปปั้นค่ะไม่ได้ฝันเห็นพระสุพรรณกัลยานะคะไม่ได้ฝันเห็นหน้าของท่านแต่ฝันเห็นรูปปั้นและในความรู้สึกนั้นเนี่ยรู้ว่าเป็นรูปปั้นของใครค่ะหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่หมอได้กลับมาคือหมอมีกำลังใจมากเลยนะคะหมอแทบจะหมดความทุกข์ความเศร้าแล้วหมอก็เริ่มต้นก่อตั้งกิฟฟารีนซื้อโรงงานซื้อเครื่องจักรเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างโดยได้กำลังใจจากคนรอบข้างได้กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่น้องเพื่อนและก็พนักงานตลอดจนสมาชิกของบริษัทเดิมที่หมอทำอยู่นะคะ หลังจากนั้นประมาณสองเดือนในช่วงที่เรากำลังก่อตั้งเนี่ยหมอก็ไปเปิดหนังสือพิมพ์ข่าวสดค่ะที่ตกใจมากก็คือว่าเห็นพระรูปของสามพระองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระสุพรรณกัลยาและพระเอกาทศรสสมเด็จพระสุพรรณกัลยาเนี่ยท่านประทับนั่งแต่อีกสองพระองค์ประทับยืนค่ะสิ่งที่หมอรู้สึกว่าตกใจมากเลยขนลุกเลยนะคะก็คือว่าพระรูปที่หมอเห็นในหนังสือพิมพ์คือองค์เดียวกันกับที่หมอฝันถึงค่ะนะคะหมอหมอหมอจำได้ว่ายืนถือดูหนังสือพิมพ์เนี่ยค้างอยู่ห้านาทีเลยนะคะค้างอยู่ห้านาทีแล้วก็มีความรู้สึกหนึ่งว่า ท่านตั้งใจให้เราเห็นพระรูปหรือเปล่าว่ามีคนปั้นแล้วท่านตั้งใจให้เราไปไหว้ท่านที่นั่นหรือเปล่านะคะวัดลาดสิงห์ค่ะนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีหมอกับคุณแม่แล้วก็หลายๆคนก็ไปกราบท่านไปกราบท่านเจ้าอาวาสค่ะแต่ยังไม่มีอนุสาวรีย์ของสามพระองค์ค่ะหมอก็ถามว่าอนุสาวรีย์อยู่ไหนเหรอคะหลวงพ่อบอกว่ายังไม่มาโยมอีกสองอาทิตย์รูปที่ถ่ายลงในหนังสือพิมพ์ข่าวสดเนี่ยอยู่ที่บ้านของอาจารย์คนที่ปั้นนะคะและอีกสองอาทิตย์เราจะเชิญท่านมาประดิษฐานหมอดีใจมากเลยเพราะว่าหมอได้อยู่วันที่ได้เชิญพระรูปมาประดิษฐานด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นหมอก็ไปกราบท่านอยากให้ชาวกิฟฟารีนได้ทราบนะคะว่า หมอกราบท่านและหมอทูลท่านว่าอะไรนะคะ หมอกราบท่านและหมอทูลท่านว่า หมอมีความสุขที่ได้รู้จักท่าน ได้รู้จักประวัติทุกอย่าง ได้มีโอกาสมากราบ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่นี่ หมอรู้ว่าท่านคงอยากให้หมอเนี่ยมีกำลังใจที่จะสู้ต่อในชีวิต หมอกราบท่านว่าหมอจะสร้างบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งถวายท่าน หมอจะสร้างกิฟฟารีนถวายท่านค่ะ หมออยากจะให้ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่หมอจะช่วยคนไทยที่เป็นคนดีเนี่ยให้มีงานทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ท่านมีคนที่ดีๆ และอยากจะให้หมอช่วยเขา ท่านส่งมาหาหนูนะคะ หมอเรียกตัวเองว่าหนูอะค่ะนะคะ ท่านส่งมาหาหนูนะคะ และหนูจะดูแลเขาอย่างดีที่สุด หนูจะทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น และและจะทำให้เขาเป็นคนดีค่ะ หมอคิดว่านะคะทำให้คนมีเงินไม่พอหรอกค่ะ ต้องทำให้คนคนนั้นมีเงินแล้วก็เป็นคนดีด้วย ทั้งหมดเนี้ยต้องมาจากทัศนคติของเราเองค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะ หมอสัญญากับท่านว่า หมอจะทำให้คนไทยทั้งประเทศ ได้มีโอกาสรู้จักท่านในฐานะวีรสตรี สี่ร้อย ปีมาแล้วที่คนไทยไม่รู้จักท่านเลย รู้จักแต่เพียงคำพูดสั้นๆ ว่าท่านรักลูก รักสามีจึงไม่ตามพระนเรศวรกลับมาในประเทศไทย แต่หมอรู้ว่าไม่ใช่นะคะ หมอรู้ว่าท่านอยู่เพื่อเบื้องหลังการกอบกู้อิสรภาพ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมาไม่ได้ ไม่มีวันจะเป็นไปได้เลย ถ้าพระสมเด็จพระนเรศวรไม่มีพระสุพรรณกัลยาคอยช่วยอยู่ในประเทศพม่า ข้อสุดท้ายค่ะที่หมอสัญญากับท่านก็คือ หมอสัญญาว่าหมอจะละความโกรธ หมอจะละสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ หมอจะไม่โกรธใคร หมอจะไม่เกลียดใคร และตลอดชีวิตนับจากนี้ไป หมอจะทำแต่ความดีค่ะ หมอจะทำความดีถวายท่านตลอดเวลา และหมอจะบอกคนของกิฟฟารีนด้วยว่า เราทั้งหมดต้องเป็นคนดี เป็นคนดีของชาติบ้านเมือง และทำแต่ความดีด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งดีๆนี้จึงจะกลับมาหา อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะว่า นับจากนั้นมาจนบัดนี้เนี่ย สิบแปด ปีครึ่งแล้วนะคะ หมอไม่เคยลืมชีวิตใหม่ที่ได้จากพระสุพรรณกัลยา หมอเรียกว่าชีวิตใหม่จริงๆนะคะ เพราะเป็นชีวิตที่หมอคิดใหม่ มีแนวทางของชีวิตใหม่ มีวัตถุประสงค์ของชีวิตใหม่ และวัตถุประสงค์นี้คือความสุขไม่รู้ลืมที่หมอได้ในกิฟฟารีนค่ะ ดีใจนะคะ ที่ได้รู้จักทุกๆท่านในที่นี้ หมอคิดว่าเราจะเดินไปด้วยกัน หมอจะเป็นสองมือที่อบอุ่นของบริษัทแม่ คอยดูแลทุกท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทลูก ให้ทุกท่านในที่นี้สามารถยืนอยู่อย่างคนที่มีความสง่างาม ได้เป็นเจ้าของกิจการที่สง่างาม มีศักดิ์ศรีของชีวิต เป็นคนดีพอที่จะโอบอุ้มครอบครัวของตัวเอง โอบอุ้มสังคม และหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส หมอคิดว่าทั้งหมดที่หมอได้ทำมานี้ คือความสุขอันแท้จริงที่เราทั้งหมดได้รับจากกิฟฟารีนค่ะ